พันตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ห้วยข่าอำเภอบุญทริกเข้าจับกุมนายขอดอายุ 70 ปีชาวบ้านตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนลูกซองยาว1กระบอกและอาวุธปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์ชนิดประจุปากกา1กระบอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 จำนวน 18นัด
อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า
โดยกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พี่ชายของหนูเนี่ยนายประเทืองสามิโสเนี่ยไม่เคยมีเรื่องชู้สาวเลย
บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
แกนิสัยดีรักครอบครัว
โดยมีอาวุธปืน
ช่วยเหลือแม่ยายเลี้ยงลูก
และใช้กำลังประทุษร้ายมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวโดยไม่มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร
อยู่ที่ทำงานค่ะกรุงเทพ อยู่ที่ดอนเมือง รีบมาเลยค่ะด้วยความเป็นห่วง
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ก็อัธยา
สืบเนื่องจากเมื่อเวลา
ศัยดีนะ รักทุกคนก็ช่วยเหลือ
19:30 น.วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานายขอดได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงนายประเทืองอายุ 48 ปีชาวบ้านห้วยข่าอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีสภาพศพนุ่งผ้าเช็ดตัวไม่สวมเสื้อนอนตะแคงด้านซ้ายแขนซ้ายปิดหน้ามีเลือดไหลออกจากตัวผู้ตายจำนวนมากและเลือดยังไหลนองพื้นบ้านข้างศพมีที่นอนที่ผู้ตายนอนทับอยู่นอนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการตรวจชันสูตรพลิกศพพบรอยกระสุนปืนที่บริเวณสะโพกซ้ายและบริเวณท่อนแขนซ้ายด้านล่างในที่เกิดเหตุหลังก่อเหตุนายขอดได้กลับไปอยู่ที่บ้านพักที่บ้านห้วยข่าตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกุมพร้อมของกลางอาวุธปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุจากการสอบสวนเบื้องต้นนายขอดให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้จริงโดยใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงนายประเทืองจำนวน1นัดจนถึงแก่ความตายจริงเนื่องจากผู้ตายซึ่งเป็นลูกเขยได้หยามเกียรติลอบมีชู้กับภรรยาตนซึ่งเป็นแม่ยายตัวเองนอกจากนี้ผู้ตายยังยุแยงทำให้แตกแยกภายในครอบครัวจนทำให้ภรรยาของตนไปอยู่ที่อื่นจึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุ